หิมะละลายแล้วแม่ ดาราลูกสองนุ่งบิกินี่ท้าอากาศติดลบ แซ่บชวนใจสั่น คู่รักนักแสดงรุ่นใหญ่ ชาย ชาติโยดม และวิกกี้ สุนิสา พาลูกชายทั้งสองคน พี่ตินและน้องไลเลอร์ หิ้วกระเป๋าลั่นฟ้าไปตะลุยหิมะที่ประเทศญี่ปุ่น งานนี้เด็กๆแฮปปี้เอนจอยกับการเล่นหิมะมากๆ แต่ดูเหมือนจะมีความสุขกว่าเห็นจะเป็นว่าคุณแม่ เพราะทริปนี้คุณแม่จัดเต็มมากๆ ด้วยบิกินี่สีดำรัดรูปตัวจิ๋วอวดหุ่นแม่ลูกสองกลางหิมะขาวโพลนแบบโนสนโนแคร์อากาศอันหนาวเหน็บ ท่ามกลางเพื่อนๆ ดาราถูกใจกดไลค์ คอมเมนต์สนั่นไอจี สาบานนี่คือสาววัยเลขสี่